สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีนะครับ มาพบมาพ้อครับคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พระรามเก้าครับ ออกมาแต่ตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงแล้วครับ มาจอดรอเวลารอเขาเรียกนะครับ ไปรับอยู่ที่ไปรับแขกนะครับ งานมือเดียวครับ งานมือเดียว ฟิลิปปินส์เพราะว่าแขกฟิลิปปินส์นะแต่ว่าฟิลิปปินส์แท้บ่นะครับ ก็เลย มาจอดรอเวลาอยู่ตรงพระรามเก้าครับ ตรงนี้ก็สิเป็นทางรถไฟครับนี่ ทางรถไฟเนาะก็เบื้องนี่ล่ะเบื้องเบื้องที่เขาเคยกองหินของการท่าการทางรถไฟนี่นะครับ ทางเทิงนี่ก็สิเป็นรถไฟฟ้าอ่าแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นด่านนะครับนี่ด่านด่านด่านลัดด่านพระรามเก้านะครับ ผมออกมาจอดตรงด้านนอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปนี่ก็ไปเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายรามคำแหงนะครับ ตรงข้างหน้านี่เป็นไก่ย่างกีรพันธ์นะครับ ไก่ย่างกีรพันธ์พระรามเก้านะครับนั้นบางเสาตะหม้อนะครับไก่ย่างกีรพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่ดีนะครับนี่จอดอยู่เบื้องนี่แหละครับถ่าเวลานะครับถ่าเวลาที่ว่าเขาเอิดเขานัดผมแปดโมงครับ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบเก้าว่าท่านเจ็ดโมงอยู่ฟังพุ่นข้ามทางรถไฟไปพุ่นก็จะเป็นถนนเลียบทางรถไฟไปออกไปนู่นนะครับ ไปพัฒนาการได้นะครับ แล้วก็จะเป็นร้านค้าร้านขายร้านแต่ว่ามันบ่มีข้าวขายดอกตรงนี้ ขายแต่ยามคืนนะครับ พวกทองราตรีนะครับ มันก็มีเบื้องจอดให้จอดหาเวลาอยู่หมองนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วครับนี่แหละครับ อยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใด มาจอดรอจั่งซี้นะคนขับรถทัวร์ครับจั่งซี้ล่ะ ไปแล้วแต่งานนะครับงานมื้อหนึ่งสองมื้อ เดือนนี้หัวแต่ได้งานสามมื้อนี่ครับ มื้อที่สามมื้อเดียว มื้อที่แรกอะรับสองมื้อได้รับงานสองมื้อก็จบไปแล้ว จบไปตั้งแต่วันที่เก้านะครับ แล้วก็รอมาสองมื้อสามมื้อนี่แหละครับนี่มื้อที่สามก็จั่งได้มาได้งานมื้อหนึ่งนะครับ มันพอสิได้อยู่ได้กินดอกหวาคิดว่านะ แต่ก็สิเฮ็ดไปดอกหวาครับดีกว่า บ่มีการมีงานเนาะ นี่ก็เป็นสวนหย่อมใต้ทางด่วน นะครับ สวนหย่อมใต้ทางด่วน ก็มีรถหกล้อรถบัสจอดนะครับ จอดรอเวลาคือกันนะครับ คนขับรถทัวร์ไปจั่งซี้ล่ะ ไปมื้อนี้โปรแกรมรู้สึกว่าสิไปดำเนินนะครับดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีโปรแกรมที่รับนะครับ แต่ว่าที่มาจอดรอตรงนี้เพราะว่าหยังว่าติ ไปรับซอยปรีดาสี่สิบอะ หน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ว่ามันบ่มีหม้องจอด จอดรับได้อย่างเดียวจอดรับแล้วก็ออกเลยนะครับแต่ว่าบัดนี้มาจอด ไปจอดรอน่ะบ่ได้ นะครับ ก็เลยต้องมาจอดรอจั่งซี้นะ จอดรอแบบนี้ล่ะ รอเวลาไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงพู้นละ ใกล้ๆแปดโมงพู้นละเขาจึงสิโทรเอิ้นเนาะ เพราะว่ามัน ที่จอดมันจอดรอบ่ได้เด้ จำเป็นก็ต้องมาจอดจั่งซี้แหล้ว ข้าวน้ำจำปาก็บ่มีหม้องซื้อเดะเนี่ย ไปหม้องไหนไปย่านพีรพันธ์ก็ ต้องแล่นข้ามถนนไปพู้นแหล้วนี่รถก็หลาย จะได้ก็สงกรานต์แล้วก็ ผู้ที่เดินทางกลับบ้านนะครับเดินทางกลับบ้าน ไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง หาลูกหลานนะครับก็ขอให้เดินทางไปตลอดปลอดภัย นะครับ ขับรถก็ระมัดระวังกันเด้อครับเด้อสงกรานต์แล้วก็ ดูแลสุขภาพนำเด้อ อ่า แล้วก็ฝากช่องน้อยๆนะครับฝากช่องน้อยๆคนขับรถทัวร์ชาแนลเด้อครับ อืม คนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับฝากแน่เด้อฝากพี่ฝากน้อง ไว้แน่ ฝากซอยสนับสนุนนะครับ ครับ ตอนนี้รถก็เริ่มหลายแล้วล่ะเพราะว่าหยุดยาวแล้วเด้ตั้งแต่วัน นี่วันนี้วันที่สิบสองแล้วนะครับสิบสอง ก็สามที่ไป ฮอดวันที่สิบหกพุ่นล่ะครับหยุดยาว คนก็เริ่มกลับทยอยกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาว่ารถติดอยู่แถวบางปะอินเด้ นะครับเส้นบางปะอินนี่ติดแล้วเส้นสระบุรีนี่ พหลโยธินนะครับ จะได้กับ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อสงกรานต์แล้วไปหา ครอบครัวไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง นะครับ นี่แหละคนขับรถทัวร์ก็มีงานบ่ได้ไปไสนะครับสงกรานต์ก็บ่ได้ไป นะครับบ่ได้กลับบ้านนะครับบ่มีเงิน แน่แล้วก็ งานก็บ่ได้หยุดนะครับ คือ ทางแม่บ้านเขาบ่ได้หยุดงานนะครับถ้าไปคนเดียวก็ไปได้อยู่แต่ว่าคันเขาก็บ่ยอมดอกครับ มันไปคนเดียวนะครับ นี่ล่ะ แต่งตัวจังซี่ล่ะคนขับรถทัวร์ เบิ่งเอาดอก ก็ ชีวิตคนขับรถทัวร์ไปจังซี่ล่ะครับนี่ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่ นะครับ จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยโชคโชควันหมานทุกคนเด้อครับเด้อสงกรานต์นี้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีผู้ติด